งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
โอ้เหนื่อยมาแสนนาน งานสิ้นหนักช่างสม นาน เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่องฟ้า วอนสายลมปลิวผ่าน วานถามดาวเด่นนภา เป็นห่วงคมปั้นดาวหรือเปล่านะ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขใจ เพียงสัญญาจะรักดีก็สุขเอ่ย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวารินเสมาล้อม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเกวียน อีกไม่กี่วันก็จะเข้ารับตำแหน่งข้าราชการบำนาญอย่างเต็มตัว ในการบรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก บรรจุเป็นอาจารย์หนึ่งระดับ 3 โรงเรียนบ้านเขาพรมสุวรรณ จังหวัดปราจีนบุรี และในวันนี้ได้มาเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ตลอดชีวิตในการรับราชการมีสิ่งต่างๆผ่านเข้ามามากมาย ทั้งดี ทั้งไม่ดี ทั้งสุข ทั้งทุกข์ ถ้าจะเล่าให้ฟังก็จะต้องใช้เวลาหลายชั่วโมง หรือจะเขียนเป็นหนังสือก็น่าจะได้หลายเล่ม จึงอยากฝากข้อคิดให้กับรุ่นน้องๆในการทำงาน ตลอดจนการดำเนินชีวิตประจำวัน สำหรับการรับราชการเนี่ยตัวเองได้ยึดแนวพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมมหาราชนก เจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์คือ จงถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่สอง และประโยชน์ส่วนเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง อันนี้คือแนวทางในการปฏิบัติ ในชีวิตรับราชการ สำหรับแนวทางในการดำรงชีวิตด้วยตัวเองเนี่ยเป็นครอบครัวของคนจีน โดนเลี้ยงดูมาโดยอากงกับอา สำหรับตนเองนั้นเกิดในครอบครัวของคนจีน เติบโตมาโดยการเลี้ยงดูของอากง ซึ่งอากงก็ได้สั่งสอนในเรื่องการดำเนินชีวิต ในการทำงานให้ท่องไว้เลย แล้วก็ปฏิบัติตามให้ได้คือ จงทำงาน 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 สำหรับการดำเนินชีวิต ที่อยู่ร่วมกับผู้อื่นนั้น อากงก็ได้สั่งสอนแล้วก็เป็นแนวปฏิบัติของครอบครัวมาตลอดคือกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ซื่อสัตย์กับครอบครัว และจริงใจกับหมู่มวลมิตร ซึ่งทั้ง3ประเด็นนี้ตนเองก็รับปฏิบัติแล้วก็ดำเนินชีวิตจนกระทั่งสำเร็จในชีวิตข้าราชการ ชีวิตครอบครัว แล้วก็การอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุข ในโอกาสวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่น้องพ้องเพื่อนกลุ่มไตรมิตรจริงๆนะคะ ที่ได้มาร่วมกันส่งเกษียณอายุราชการอย่างเป็นสุข การเกษียณอายุราชการไม่ใช่การลาจาก อาจจะเป็นการจากลาจากตำแหน่งที่เป็นปัจจุบันอยู่ แต่ความรักความห่วงใยความห่วงหาไม่มีคำว่าเกษียณอายุราชการ ดังนั้น จึงขอบพระคุณทุกท่านด้วยความจริงใจอย่างยิ่งค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็ผมนายไพรัตน์ เพ่งวินิต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคลองมะนาว 30 กันยานี้ก็จะเป็นอดีตนะครับเนื่องจากว่าเกษียณอายุราชการ วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องชาวกลุ่มไตรมิตรนะครับที่จัดงานวันนี้ขึ้น ขอเล่า เรื่องเดิมๆนะครับพอสังเขป ว่าความเป็นมาเป็นไปอย่างไร ครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2526 ก็มาเป็นครูมาจุเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาจาน ปี 2531 ก็ย้ายไปเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนบ้านบุกสัง ปี 2536 ก็ย้ายมาเป็นครูบ้าน สี่แยก ปี 2545 ครับถูกตัดโอนตำแหน่งไปที่ โรงเรียนอนุบาลศรีวัฒนาวิทยาแล้วก็ปีพ.ศ. 2545 ก็ได้คำสั่งให้ไปดำรงตำแหน่งครูใหญ่โรงเรียนบ้านหนองยาง ครับการทำงานตอนขณะเป็นครูครับก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานสอนเด็กได้รับ คำสั่งจากผู้บริหารเนี่ยให้เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โดยเฉพาะที่โรงเรียนบ้านเขาจาน ครับมีนักเรียน ประมาณ50 คน เด็กเหล่านี้นั้นไม่ได้ผ่าน ระดับอนุบาลนะครับแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและสมัยก่อนนั้น มันไม่มีงานอะไรมากมายเหมือนปัจจุบันนี้ ก็สามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็แนวคิดการสอนเด็กเล็กไม่มีปัญหาไม่มีอะไรมากนะครับก็คือครูอยู่กับเด็ก ก็ใช้กระบวนการสอนแบบ สมัยโบราณคือเลขคิดเลิก แล้วครูอยู่ใกล้ชิดนักเรียน ก็ทำให้นักเรียนนั้นอ่านออกเขียนได้ เลิกงานมาก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้ปกครองชุมชนนะครับออกไปเยี่ยมบ้านออกไป สมัยก่อนเราจะกินเหล้าเมายากันเนี่ยก็เฮฮาปาร์ตี้ครูกับผู้ปกครองเนี่ยก็จะมีปฏิสัมพันธ์กัน การลงโทษต่างๆของ ครูกับเด็กเนี่ยผู้ปกครองก็มีปัญหาซึ่งต่างกับปัจจุบันนี้มาก ครูไปแตะนักเรียนหน่อยผู้ปกครองก็ไม่ถูกใจไม่พอใจออกสื่ออะไรต่างๆทำให้ มีปัญหาอะไรมากมายไก่กอง นโยบายอะไรก็ไม่เยอะสมัยก่อนนะครับก็ครูก็มีหน้าที่จัดการเรียนการสอน เย็นก็ออกไป เยี่ยมบ้านออกไปสัมพันธ์กับชุมชน นี่คือในส่วนของการเป็นครู พอมาชีวิตเป็นผู้บริหารนะครับ ก็ ต้องมีความสัมพันธ์กับชุมชนมากขึ้น โดยเฉพาะไปโรงเรียนแรกเนี่ยโรงเรียนก็ค่อนข้างจะชำรุดทรุดโทรมเพราะโรงเรียนขนาดเล็ก ก็ต้องมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชน ต้องช่วยเหลือต้องไปขอร้องให้เขาก็มาช่วย ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี สำหรับ แนวคิดในการทำงานนั้นก็คือ ทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศเสียสละ ครับแล้วก็ ทำงานโดย ยึด ธรรมาภิบาล ยึดความโปร่งใสความถูกต้องนะครับ แล้วก็สิ่งที่คิดอยู่ทุกวันนี้นะครับ ยึดเอาไว้เป็นคติเตือนใจก็คือทำวันนี้ถูกต้องก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ครับสุดท้ายก็ ต้องขอถ้าทำอะไรให้พี่น้องเพื่อนครูไม่ถูกใจไม่สบายใจหรือไม่พอใจก็ต้องขอกราบอภัยไว้ในที่นี้ นะครับก็เราก็ทำตามหน้าที่รู้จักบทบาทหน้าที่ของแต่ละคน ก็ขอสุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเพื่อนครูทุกคนนะครับมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงมีความสุขกับการทำงานมีความก้าวหน้าในวิชาชีพต่อไปขอบคุณมากครับ
ผมนายพิสันผลสวัสดิ์ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่าเกวียน อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กับผมได้ย้ายมาที่โรงเรียนบ้านท่าเกวียน เป็นเวลา 13 ปี รู้สึกมีความดีใจและประทับใจที่ข้าพเจ้า ได้เป็นข้าราชการครู และมีความภูมิใจที่ได้สอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี และประกอบอาชีพที่ดี อยู่ในสังคมที่ดี สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภัตราสุจิตธรรมกุล ครูโรงเรียนบ้านท่าเกวียน เริ่มรับราชการที่โรงเรียนบ้านท่าเกวียน แล้วก็จะเกษียณที่นี่ เป็นคนรักเดียวใจเดียวค่ะ ดิฉันภูมิใจมากที่ได้รับราชการครู เป็นเวลาทั้งหมด 28 ปี ส่งนักเรียนขึ้นฝั่ง มีทั้งประสบความสำเร็จและไม่ประสบความสำเร็จ ในการทำงานนั้นยึดหลักที่ว่าแบบอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน ถึงวาระที่จะต้องเกษียณอายุราชการ ขอขอบคุณคณะกรรมการที่จัดงานในครั้งนี้ และคิดว่าการเกษียณครั้งนี้คงจะเกษียณแต่กาย แต่จิตใจคงจะเป็นครูตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสราบดีโดยโต๊ะ บรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2537 ณ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว และย้ายมาดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ปีพ.ศ. 2542 ความภูมิใจในการเป็นข้าราชการครู ตลอดระยะเวลา 28 ปี ข้าพเจ้ามีความภูมิใจที่ได้สอนให้ลูกศิษย์เป็นคนดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ถึงแม้ว่าลูกศิษย์แต่ละรุ่นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือสังคม ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้หลายๆรุ่น หลักการทำงานของข้าพเจ้าก็คือ มีความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ และตรงต่อเวลา ขอขอบคุณผู้บริหารคณะครูทุกท่าน ที่ได้ร่วมทำงานด้วยกัน ช่วยเหลือเกื้อกูล เป็นที่ปรึกษาในทุกๆด้าน และเป็นกัลยาณมิตรต่อกันตลอดไปในการทำงาน ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัตนพร พีรพรประเสริฐ ครูโรงเรียนบ้านหนองยาง จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ เอกชีววิทยา ทำการสอนครั้งแรกที่โรงเรียนบ้านสี่แยก ในวันที่ 11 กรกฎาคม 2532 ขณะนั้นได้ทำการสอนอยู่ในระดับชั้นประถมปลายเป็นเวลา 12 ปี และได้ย้ายมาสอนที่โรงเรียนบ้านท่าเกวียน ในวันที่ 1 ตุลาคม 2544 สอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านท่าเกวียนประมาณปีเศษๆและหลังจากนั้นได้ย้ายมาสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองยาง ตั้งแต่วันที่ 16 มกราคม 2546 จนถึงปัจจุบัน ประสบการณ์ทางด้านการสอนของดิฉันนะคะ ดิฉันได้สอนอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และประถมศึกษาปีที่ 2 ตลอดระยะเวลาในการทำงานนั้น ซึ่ง ไม่ตรงกับสาขาที่ดิฉันได้ เรียนรู้มา แต่ด้วยความที่ต้อง มานะพยายามขวนขวาย สอบถามจากพวกพี่ๆที่ได้มีประสบการณ์ในการสอนอยู่ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และปีที่ 2 มา ก็ได้นำความรู้จากพี่ๆนั้นมาสอน นักเรียนที่ดิฉันได้ประจำชั้นอยู่ ที่ดิฉันได้ข้อคิดจากการสอนของในส่วนตัวของดิฉันคือต้องมีความพยายาม อดทน ใจเย็น คิดอย่างเดียวว่านักเรียนคือลูกของเรา เราจะทำอย่างไรให้ลูกของเรามีความรู้เหมือนลูกของตนเองจริงๆ ดิฉันก็ขอฝากข้อคิด ครั้งนี้สำหรับ คนรุ่นใหม่ คือเราต้องมีความซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเอง มีความรับผิดชอบในการทำงาน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สิ่งที่สำคัญก็คือ เราจะต้องมีคุณธรรมอยู่ในใจตลอดเวลา ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรจนานาวาพนม ปัจจุบันสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองยาง เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พศ 2530 สอนอยู่ที่โรงเรียนประชาเกษตรพัฒนา เป็นเวลา 6 ปี 30 มิถุนายน 2536 ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองยางจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ระยะเวลาการรับราชการ 35 ปี 2 เดือน ซึ่งระยะเวลาที่ผ่านมา ในชีวิตการเป็นครู ได้พบกับอุปสรรคและปัญหามากมาย ซึ่งผ่านพ้นมาได้ด้วยความพยายาม ขยันอดทนและเสียสละ สุดท้ายนี้ ดิฉันขอฝากบทกลอนไว้ เป็นกำลังใจกับครูทุกๆท่านนะคะ ถิ่นไทยในป่ากว้างห่างไกล แสงวัฒนธรรมใดส่องบ้าง เห็นเทียนอยู่รำไรเล่มหนึ่ง ครูนั่นแหละอาจสร้างเสกให้ชัชวาลขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอุศราไพเขียว เดิมชื่อรัฐไพเขียว ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโป่งกอง ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2524 ได้รับการบรรจุเป็นครูโรงเรียนบ้านเขาจาน ซึ่งในขณะนั้นเพิ่งเปิด เรียนได้แค่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ในเวลานั้น เด็กนักเรียนทั้งหมดมีประมาณ 200 กว่าคน โดยผู้บริหารได้มอบหมายให้สอนประจำชั้น ประถมศึกษาปีที่ 2 ในยุคนั้น การเข้าออกโรงเรียนจะลำบาก เพราะว่า ถนนหนทางยัง ไม่ ดี นะคะ จะไปไหนก็ต้องเดินด้วยเท้า ไม่มีไฟฟ้าใช้ โทรทัศน์พัดลมอะไรก็ไม่มีนะ ไม่มีเทคโนโลยี เด็กๆส่วนใหญ่ จะตั้งใจเรียน สามารถอ่านออกเขียนได้ เพราะเป็นเด็กดี มีคุณธรรม ตั้งใจฟังคุณครู มีน้ำใจ รู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้ปกครองของนักเรียนก็จะให้ความร่วมมือกับคณะครูและโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ต่อมาเมื่อวันที่ 25 มีนาคม พุทธศักราช 2545 ได้ย้ายมา โรงเรียนบ้านโป่งคอม ซึ่งเป็นบ้านเกิด ได้รับการมอบหมายให้สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เหมือนเดิม อยู่ที่นี่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลูกหลาน คนบ้านเดียวกัน แต่ในสมัยนี้นะ การสอนจะยากขึ้นกว่าเดิม เนื่องจากว่ามีสื่อเทคโนโลยีมือถือเข้ามาทำให้เด็กส่วนใหญ่จะติดเกม และก็นอนดึก ใน เวลาที่มาโรงเรียนก็จะทำให้เรียนไม่รู้เรื่อง เพราะว่าง่วงเหงาหานอน นะเราก็ต้อง ปรึกษาหารือกับผู้ปกครองช่วยกัน แนะนำดูแลลูกหลานอย่างใกล้ชิด และก็ช่วยกันแก้ไขปัญหา จนทำให้เด็กอ่านออกเขียนได้ ในชีวิตรับราชการ ได้ทำงานอยู่2โรงเรียน คือโรงเรียนบ้านเขาจานและโรงเรียน บ้านโป่งคอม นะเป็นเวลาเท่ากันเลย ก็คือ โรงเรียนละ 21 ปี รวมอายุราชการทั้งหมด 42 ปี สุดท้ายนี้ ก็ขอให้กำลังใจคุณครูทุกคน ถึงงานจะหนักจะเหนื่อยเพียงใด ก็ขอให้มี พลังกาย พลังใจที่เข้มแข็ง อดทน และสามารถฟันฝ่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี เพื่องานการสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนเก่งดีมีความสุข โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปัญญาเด่นเพชรแสงครับ มาทำงานที่นี่ในตำแหน่งนักการภารโรงครับ แล้วก็ บรรจุตั้งแต่วันที่ 28 มิถุนายน 2533 แล้วก็จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ ก็ได้เกษียณพ.ศ. 2565 ครับ ก็ รู้สึก ภูมิใจครับที่ได้มาทำงาน ร่วมกับพี่ๆน้องๆ ที่โรงเรียนบ้านหนองยางนี่ครับ ที่โรงเรียนหนองหมอบเราก็ได้ร่วมทำงานกับผอ.สมสิทธิ์โพงามครับ ทำงานอยู่กับท่าน 6-7 เดือนครับประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้ย้ายมาที่หนองยาง ได้มาร่วมทำงานกับผอ.อานันต์ครับ ก็ ทำงานกับท่านมาได้ ประมาณ10 ปีครับถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ได้มาร่วมทำงานกับท่านผอ.ไพรัตน์เพ่งพินิจครับ แล้วก็ ท่านก็ได้ย้ายไปที่ โรงเรียนบ้านคลองมะนาว ผมก็ได้มาร่วมทำงานกับผอ.กฤษดาสิงห์ขอรัตน์ จนกระทั่งปัจจุบันครับ ก็ ที่ผ่านมาก็ดีครับผอ.ดีทุกคนครับรักผมทุกคนรู้สึกว่า ท่านจะให้ความเป็นกันเองครับ แล้วก็ จนกระทั่งได้มาทำงานกับท่านผอ.กฤษดาก็จนกระทั่งได้เกษียณในนี้ครับ แล้วก็ร่วมกับทำงานกับ พวกครูบาอาจารย์ ที่อยู่โรงเรียนบ้านหนองยางก็ หลายๆท่านครับ ก็ดีทุกคนครับ ผมก็อยากจะอวยพรให้ ทุกคนแล้วครับที่ยังทำงานอยู่ก็ให้ มีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไปครับ สวัสดีครับ
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที